ยินดีต้อนรับสู่ Auto Ace ช่องที่นำเสนอข้อมูลและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ เพื่อคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ Denza D9 รถยนต์ MPV หรูหราพลังงานไฟฟ้า 100%ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทย โดยมีให้เลือก 2 รุ่นได้แก่ Denza D9 Premium และ Denza D9 Performance AWD Denza D9 Premium มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้ากำลังสูงสุด 230 แรงม้า แรงบิด 360 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใน 9.5 วินาที และวิ่งได้ไกลสุด 600 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC ส่วน Denza D9 Performance AWD เป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ กำลังรวม 275 แรงม้า แรงบิด 470 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใน 6.9 วินาที และวิ่งได้ไกลสุด 580 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC ทั้งสองรุ่นใช้แบตเตอรี่ความจุ 103.36 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC สูงสุด 11 กิโลวัตต์ และ DC สูงสุด 166 กิโลวัตต์ ภายนอกของ Denza D9 โดดเด่นด้วยดีไซน์หรูหราภายใต้แนวคิด DENZA Pi Motion มีไฟหน้าแบบ Meteor Arrow และไฟท้ายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากฝนดาวตกแห่งกาลเวลา ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนัง NAPPA ระดับพรีเมียม เบาะแถวที่ 2 มีฟังก์ชันนวดแบบไร้แรงโน้มถ่วง และระบบเสียงอัจฉริยะจากแบรนด์ Dynaudio ราคาจำหน่ายของ Denza D9 ในประเทศไทย คือรุ่นพรีเมียมราคา 1,999,900 บาท และรุ่น Performance AWD ราคา 2,699,900 บาท สำหรับสีภายนอกมีให้เลือก 4 สีได้แก่สีน้ำเงิน Vault Sea Blue สีดำ Quantum Black สีขาว Arctic White และสีเทา Harbor Grey ขนาดตัวถังของ Denza D9 มีความยาว 5,250 มิลลิเมตร กว้าง 1,960 มิลลิเมตร สูง 1,920 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ 3,110 มิลลิเมตร Denza D9 ยังมาพร้อมระบบกันสะเทือนอัจฉริยะ DiSus-C ที่ช่วยปรับความนุ่มนวลและความกระด้างของช่วงล่างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมรถ นอกจากนี้ Denza D9 ยังรองรับการชาร์จแบบเร็ว โดยสามารถชาร์จไฟฟ้าได้ถึง 80% ในเวลาเพียง 7 นาทีด้วยระบบชาร์จ 800V สำหรับผู้ที่สนใจ Denza D9 สามารถเยี่ยมชมและทดลองขับได้ที่โชว์รูม DENZA ทั้ง 10 แห่งทั่วประเทศไทย ได้แก่เชียงใหม่ ขอนแก่น ชลบุรี ระยอง สุราษฎร์ธานี สงขลา ภูเก็ต ทองหล่อ สาธุประดิษฐ์ และศรีนครินทร์กรุงเทพมหานคร ขอบคุณที่รับชม Auto Ace หากคุณชื่นชอบ และสนใจข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกด Like Share และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ